แอน จักรพงษ์ฟาดกลับแรงคุณนอเนนฉวยโอกาสสร้างกระแส ขอหยุดวิจารณ์คนอื่นและไล่ไปแปลงเพศ แอนฟาดกลับแรงคุณนอเนนฉวยโอกาสสร้างกระแส ขอหยุดวิจารณ์คนอื่นและไล่ไปแปลงเพศ ขอหยุดพฤติกรรมนี้ เตือนแล้วด้วยความหวังดีวันที่ 5 กุมภาพันธ์ หลังเกิดกระแสดราม่าเมื่อสตรีข้ามเพศหมื่นล้านแอน จักรพงษ์ออกมาเปลือยชีวิตและเรื่องราวความรักสุดฮือฮาคบหนุ่ม 4 คนในเวลาเดียวกันในรายการแฉเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยบางส่วนของเนื้อหาคำสัมภาษณ์พูดพาดพิงถึงแคทรีโอนา เกรย์ Miss Universe 2018 ซึ่งถูกมองว่าไม่ให้เกียรตินางงามคนดัง อีกทั้งยังพูดเรื่องเซ็กของอดีตแฟนหนุ่ม คลินต์ บอนแดด หรือพี่หมี ซึ่งเป็นแฟนเก่าของนางงามจักรวาลด้วยเช่นเดียวกัน ตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงความเหมาะสมที่ออกมาพูดพาดพิงและเปิดเรื่องราวความรักต่อมาแอน จักรพงษ์ไลฟ์สดเปิดใจเคลียร์ทุกปมดราม่าผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ขอโทษเรื่องราวที่เกิดขึ้น มีเนื้อหาสรุปว่าถือเป็นบทเรียนที่ออกมาพูดด้วยจิตสำนึก อะไรที่ควรอะไรที่ไม่ควร ในฐานะที่เราอยู่ในสื่อ หลายคนมองเป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้นความผิดพลั้งอะไรที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นเราก็ควรต้องจริงใจ และควรต้องออกมาพูดอย่างเปิดเผย ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ อะไรที่ไม่ใช่เราก็ต้องกราบขอโทษ พร้อมยกมือไหว้ และต้องขออภัยกับทุกๆท่าน ที่ทำให้มีผลกระทบในทางที่ไม่บวก ล่าสุดแอน จักรพงษ์ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งในประเด็นนี้ โดยโพสต์ข้อความลงใน Facebook ระบุว่า คุณนอเนนคะ หยุดวิจารณ์คนอื่นแล้วไปแปลงเพศเถอะ จิตจะได้แจ่มใสขึ้น พร้อมแคปชั่นว่า คนไม่มีความสุขกับตัวเอง ฉกฉวยโอกาสเอาประเด็นคนอื่นมาสร้างกระแส สังคมเขามองออกค่ะ หยุดพฤติกรรมนี้นะคะ เตือนแล้วด้วยความหวังดีค่ะ นอกจากนี้ยังโพสต์อีกว่า ผมขอแบนคนนี้ น่าขำ ถามตัวเองบ้างไหมว่าใครอยากคบกับคุณ พร้อมแคปชั่นว่าเราเป็นลูกค้าที่อุดหนุนคุณมานาน คุณก็ยังมาทำแบบนี้ ศิลปินดาราในวงการใครเขาพลาดอะไรหน่อย คุณก็หยิบขึ้นมาสร้างเป็นกระแสให้กับตัวเอง ดิฉันพลาดอะไรไปก็ขออภัยขอโทษไปแล้วด้วยจิตสำนึก มาสร้างพลังบวกให้กับสังคมกันเถอะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด